การกราบ จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ยกมือประนมระหว่างอก จังหวะที่สอง วันทา ยกมือขึ้นพร้อมกัน ก้มศีรษะ ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก จังหวะที่สาม อภิวาท ทอดมือลงกราบ ให้มือและแขนสองข้างลงพร้อมกัน มือคว่ำห่างกันเล็กน้อยพอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ ชาย ศอกต่อจากเข่าขนานกับพื้นหลังไม่โก่ง
หญิง มือสองข้างค่อมเข่าเล็กน้อย
การไหว้ ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ได้แก่ การไหว้พระรัตนตรัย ปูชนียวัตถุ ปูชนียสถาน ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือให้ปลายนิ้วจรดส่วนบนของหน้าผาก หรือหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว
การไหว้ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ และผู้ที่เรานับถือ ประนมมือ ปลายนิ้วจรดระหว่างคิ้ว
ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วไป รวมถึงผู้เสมอกัน ประนมมือขึ้นให้ปลายนิ้วจรดปลายจมูก ค่อมตัวลงเล็กน้อย